บอกเลยว่าตอนเดินครั้งแรกกูนึกว่าจะไม่มีอะไร นึกว่าจะไม่มีอะไรแต่ว่าแม่งมี แม่งเอ๋ยกูนี่หลอนแดก กูนี่หลอนแดกกูเรียกรอเลย เออ เรียบร้อยเสร็จปุ๊บกูชาร์จรอว่ามา เออเออแม่งตอนแรกกูนึกว่าไม่มีอะไร แม่เจ้าฟันกูยับ ฟันกูยับเลยนะมึงอะฮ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 ะตายหนึ่งตัวเรียบร้อยแดกมานารอ เออมา มึงว่าเข้ามา เออ มึงจะดูถูกริมูรุกูริมูรุกูเก่งมาก มึงมันแค่กระจอกจำเอาไว้เออริมูรุกูคาถา เออ ริมูรุทนไว้ลูกทนไว้ก่อนทนไว้ลูกเออลูกยืนให้มันต่อยแบบโคตรโหด มึงสู้มึงเป็นจอมเวทนะไอ้ห่ามึงก๊อปปี้กูเป็นจอมเวทแต่มึงยืนยิงมันตัวตัวนี่ห่า โอเค เออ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  กินมานะเออตาย โอ้โห ต้องให้กูเปลี่ยนชุดมาสู้ โรโจจอมทุบต้องสาบ <gasps> ผ่าน ว่าแล้วมันต้องมีอะไรบางอย่าง โอ้โหเจอคนอ้วน อืมบูลลี่คนอ้วนด้วยกันไม่เป็นไรไม่ผิดเราอ้วนกัน เฮ้ย โอ้โหแค่แทงกูน่าแทงขออนุญาตน้ำแข็งดีกว่า โอ้โห กินยาปั๊บยาปั๊บดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยถึงโอ้โหถึงด้วย แม่งเอ้ย โอ้โหแม่งไม่ให้โอกาสให้ดงให้แดกเลย โอ้โหพี่อ้วน มา โอ้โหทีเดียวกูตาย แล้วกูลืมเช็ค bonfire โอ้โหกูต้องเดินมาใหม่อีกรอบไอ้เย้ย เอาใหม่เมื่อกี้กูลืมเช็ค bonfire กูเช็คแล้วมา กูเช็ค bonfire เรียบร้อยกูแดกยารอ เออ เสร็จปุ๊บมา เอานี่ดีกว่าดาวหางเนี่ยน่าจะแรงกว่า มามึงว่ามา มึงว่ามาเลย กางแขนออกมาเออ อย่างนั้นมา เอออย่างนั้นแหละมา นายจงเข้ามา เออ เออ เฮ้ยเออ เออมึงแลกกับกูได้ได้หมดอะบอกเลย ทิ้งท้ายห่าง เฮ้ยเออโอเค เออ เฮ้ยทำอะไร เฮ้ย เบ่งพลังเหรอเบ่งพลังเหรอฮะเบ่งพลังเหรอฮะ เฮ้ยมันทำขี้แตก โอ้โหแม่งวรยุทธ์วรยุทธ์คนผิว เฮ้ยเออแต่กูผิวกว่ากูผิวกว่าเฮ้ยมึงแทงหรอกเออไม่กูแทงหรอกเออ หนึ่งเฮ้ยเออถอยก่อนถอยก่อน เออเออเฮ้ยโยกหลบไม่โดน ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกมึงอ่ะ มึงมันยังอ่อนแอยิ่งนักโอ้ยชุดคนอ้วนว่ะสุดยอด เออบอกเลยไม่ได้บูลลี่คนอ้วนแต่กูก็อ้วนอยู่แล้ว เอออยู่บ้านน้ำหนักมันจะเป็นร้อยแล้วชิบหาย ไม่รู้ว่ามันเดือดหรือเปล่า โอเค เข้าไป กดนี้มารู้ก่อนเลย เออ เท่านั้นแหละโอ้โหแม่งตัวนี้ถามจริง โอ้โห โอ้โหอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ โอ้โห ไอ้ห่านี่มันตัวตัวเอ็มนี่หว่า โหมืดซะเหลือเกินโอเคเอาใหม่ โอ้โหแม่งเมื่อกี้เร็วมากคือแม่งเป็นตัวที่ผมเกลียดมากเลย ไอ้ห่าเข้าไปสู่ผลแล้วแม่งดูเรียก เออ โอ้โหดูดิ เลวมากเลยเอาจริงตัวนี้มาเนี่ย เออ โอ้โหหลบรัวๆหลบกันรัวๆเออดีมากมันเอาไม่รู้เออ เออตายหนึ่ง เออแปลว่าไม่เก่งมากมันไม่เก่งมากมันแค่กวนส้นตีนกวนส้นตีนแดกมานะ ดูมันดูมันเลื้อยดิคุณผู้ชมเนี่ยไม่กวนส้นตีนมากตัวนี้ผมโคตรเกลียดเลยเกลียดสุดของซีรีส์แล้ว เออ โอ้ตายไอเวน <laughs> ไม่นึกว่าต้องเจอมันนะเนี่ยแม่งเอ้ย ไม่ทันตั้งตัว